ไปไปกินแล้วไปที่ชอบไปลูกไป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  เดี๋ยวค่อยกินใหม่เดี๋ยวค่อยกินใหม่ เดี๋ยวพี่ให้อาหารลิงก่อนนี่ฝนจะตกแล้วไปไปพวกเธอไป นินจาเดี๋ยวค่อยกินใหม่ แล้วเคน
No.
ขึ้นบ้าน ไปลูกไปไปเธอไม่กินหรอกพวกขนมนั่นเธอไม่กินหรอกมังสวิรัตินั่นไปนินจา get away ไปที่ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นไปลูกไปเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะ โอ้ยแพตตี้อยู่โน่นแพตตี้อยู่โน่นนะคะก็จะคอยใช่เปล่า แพตตี้แม่ของแพทริกน่ะ นานๆจะเห็นเขาที เขาจะออกมาให้เราเห็นแล้วเขาก็จะเดินแบบมองชำเลือง ว่าเราตามเขาไปไหม ไม่ค่อยมากล้ามาแย่งอาหารไปไปไปลูกไปเดี๋ยวขอให้อาหารลิงก่อนนะคะ ต้องใช้สมาธินิดนึงพวกเจ้านี้ สี่ขาพวกนี้คอยรังควานอยู่
Okay.
ได้แล้วก็ขึ้นไปกินบนต้นไม้สบายใจเฉิบ เอามาเอามาใครยังไม่ได้นมนะ แพตตี้ทำไมแคล่วคล่องว่องไวอย่างเลยเนี่ย อ่ะจิ๋วหลิว ใครทำ กินหรือยังเนี่ยกล่องเปล่า calm down calm down เอาต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะหน้าแดงๆนะต้มเตี้ยม ต้มเตี้ยมเธอลงมาเอานม นีน่าเธออยากได้นมเหรอนี่นีน่าตาแดงๆ
I love you.
มามาไอตัวนี้ไม่เคยเห็น calm down calm down เอาจิ๋วหลิวไม่ใช่เธอได้แล้วเหรอแบ่งกันลูก
No.
มามาเอากล่องมานะมากล่องเปล่ากล่องเปล่าเธอ เธอชื่ออะไร ตัวนี้หน้าไม่คุ้น ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม ลงมาเอาลงมาเอาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวนะขอให้สองมือก่อนนะ ถนัด